ใครเห็นคนแรก ส่งไปดู
สบายมาก เจ็บเลย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อณัฐพรชูเกียรติ ชื่อเล่นชื่อนิดหน่อยนะคะ อายุ 30 ปีค่ะ มา follow up 3 เดือนค่ะ ตัดหน้าอกแผลยาว ก็คือลาสเตย์มา 15 ปีค่ะ แล้วก็ ยานถึงเกือบจะ สะดือ พอตื่นมามันหนักกว่าปกติอะค่ะ แล้วก็ปวดหลังทำให้เราปวดหลัง เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นปัญหาค่ะ ก็เลยคิดอยากจะตัดนะคะให้มันเบาขึ้น ตอนที่คุยกับคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้ทำอะไรที่เหมาะสมกับเราอะค่ะ ก็คือถ้าเราอยากได้ที่ แบบเหมือนคนอื่น ซึ่งอวัยวะเราแบบทำไม่ได้ เขาก็แนะนำในรูปแบบนี้ดีกว่าค่ะ คือแนะนำที่ดีมาก โล่งสบาย แต่งตัวตอนนี้ก็คือแต่งได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งแฟชั่นที่มันฮิตอยู่หรือว่าที่เขาตามเทรนด์กันได้ทั้งหมดเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้เลย เห็นพี่หยกเขารีวิวอะค่ะ
สวัสดีครับหยกนะครับปิยพัฒน์ทิติอนันต์กิจครับ
ก็เลยตามมาใน TikTok ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็แต่อยากทำมากกว่า ก็เลยรีบมา สบายมาก เจ็บเลย ตึงๆนิดหน่อยค่ะ แต่คือไม่ได้เจ็บ ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ
อันนี้จะมีเป็นคำถามถามไวตอบไว ผมสั้นหรือผมยาวครับ
ผมยาวค่ะ
ขาวหรือแทนครับ
ขาวค่ะ
สูงหรือเตี้ยครับ
สูงค่ะ
หุ่นดีหรือหน้าตาดีครับ
หุ่นดีค่ะ
น่ารักหรือสุขุมครับ
น่ารักค่ะ
ใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นครับ
ไม่ใส่แว่น
เอาใจหรือเอาเก่งครับ
เอาใจค่ะ
เด็กกว่าหรือโตกว่าครับ
โตกว่าค่ะ
โทรหรือแชท
แชทค่ะ
สายฝอหรือสายเกาครับ
สายเก่าค่ะ
ชอบเปย์หรือถูกเปย์
ถูกเป๊ะ
จีบก่อนหรือโดนจีบ
โดนจีบค่ะ
โอเค เรียบร้อย
ฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจนะคะ Cosmetica ค่ะ เป็นตัวเลือก ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก็คืออยากแนะนำให้มาทำที่นี่ค่ะ รู้สึกการดูแลหรือว่าคำแนะนำอะค่ะ ดีมากเลยค่ะ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่ Cosmetica Clinic ค่ะ